ไผว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเจ้าไปเบิ่ง โขงชีมูลไหลโค้งโน้งโง่โค้งเข้าจอดกัน ไผว่าแดนอีสานเศร้าแค่บ้านเก่าดอกคนหนี น้ำมูลชียังมีปลาไพพนายังมีเก้ง เสียงแคนหมอลำจ้าวบุญบ้านเฮาหาวม่วนซื่น ตกกลางค่ำกลางคืนจักจั่นเขียดฮ้อง สะยานเต้นหยอกกันตั่ว
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวน เขียดโมเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแกถูกฝนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งพอพุงภู ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหุดนา รีบนำฟ้าฟ้าวนำฝน อีสานบ้านของเฮา อาชีพเขาแต่นานดน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือทายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของเฮา มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือทายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของเฮา
บักพริกบ่เอาดอกมันเผ็ดล่ะ
นั่นเออพอดี
ว่าสิซื้อมาอยู่วันเพียเล็กหน่อยกินนะเพียไว้นะ
มันคิดถือของมันเห็นบ่ เล็กหน่อยกิน คันเอามาเฮาใส่ที่จังหน่อยกินบ่ได้บัด
หน่อยกินบ่ได้ที่ไหน ก็เอาหมูเห็ดเป็ด
แม่หน้าหนูโดนมันน่ะ
ก็ช่างมันสิ
หน้าหนูโดนหน้าหมา
ไว้ต้องต้มนะต้มแซ่บ เอาแบบสูตรที่ไกลเด้อบ่อย
จักแล้วมันสิคือกันบ่
น้ำปลาขวดเป็นไง
โอ้ยหันขาดเท่านึงพ่ออะไรผมต้องเฮ็ดขาดวันนั้นมันเป็นตอนเดียวมันขาดเองมัน
เที่ยเดียวเด้ล่ะ
ฮะ
เที่ยเดียวอยู่ แต่ว่ามัน
ซื้อตายมันขาด
ใส่เวลา
กระดูกมันหัก เออยังมันขาดครึ่ง
ขาดดอก
มันเป็นตัวคือเก่า
โอ้ยบอกไปเนาะ
เอาอีหลีแล้ววันกะทิมลงเลยบาด
แซ่แซ่บผู้ยังนี่เด้อ
เฮ็ดจังซี่บ่
เออหั่นให้มัน
ให้ดูมันขาด
น่ะ
ดูมันขาด
พ่อ
ซ้ำนี่
เออ
โอ้เฮ็ด
เทียมันสุกมันเปื่อยมันออกเองมัน เออนั่นแล้ว
โอ้เฮ็ดแนวนี้
เออ
แต่ว่านั่นปลาบ้านเนี่ยเปิด
จังซี่ล่ะเคยให้แต่เมียเฮ็ดให้กิน
กูมือตะเคียนให้กิน
คันบ่มีเมียบ่ได้กินนะคะ
อย่ากินอยู่เสือเอา
ที่ไหนมาโน่นนี่
มีดบางพอบ่เห็นเลยเอ้าคนนั้นนั่งใจบาบ
เอาเลย
กินผู้เดียวกับหมูนางน้ำเลยของกูไงไม่หมูนางเลยนางน้ำของไฟกับหอน
เขาพี่เขาพี่ นี่แนวแสบเท่หาดโหลด
พูดอะไรงัวมานะครับ
น้ำไผ่บอกว่ามีขอบปุ่นเนาะนี่เดียว
เอาหัวแม่นตัวนี้
แสบก็แก้มหมูบ่ได้นี่ นี่ผงแสบใส่ลงไปนี่
ผู้บุญก็บ่กินน้ำไว้เดียวนี่
เอาไปยังคือบ่กิน
หูอยู่
หากินเขาแดงของยายเมย์
เออหากินของ
แม่
แม่ขี่ม้านะ
โทรศัพท์คือบ่มี
มาอีกอยู่บ่นี่
อยู่กระเป๋าลายคือกระเป๋าลายอยู่ทางหลังไอ้บอยนั่น
น้องเบียวเปิดเสียงเอาเด้อข้างคางกัน
มาแรงคันย่างกันจังเห็นกันเนาะ
โอ้ย
ได้ซะนะ
บรรยากาศ กินข้าวริมทงหน้า
เอ้ย
ถ้าไม่นั่งอยู่เถียงกูนี่มีเน็ตให้เล่นพร้อมไหมมึง
ย่าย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 
อันนี้ต้มปลาคอไง อันนี้เบียร์
อันนี้ตามมามา
อันนี้ตำเมื่อมา
อันนี้กล้วยอันนี้กล้วย
อันนี้ปลาเผาใส่เบตองจัด
กล้วยอีกแล้ว
ว่าตัวเหรียญมึง
กันบ่ว่าหมู่กันกูยันเอาอีหลีเลย
ยันบักบู
อย่ามาบอยร่วมเรียนกัน ว่ามันอะไรว่ามึงตัวเนาะมึงว่ากูหยังเนาะเขาบอก